บริษัทกำลังรับสมัครงาน คุณจะมียานเป็นของตัวเอง และทีมงานเป็นของตัวเอง งานของคุณก็คือ เก็บขยะที่ไร้ค่า นำกลับไปวางที่โต๊ะบริษัท มันง่ายมาก กลับมากลับมา
ตันเจอของตันเจอของตัน
กูจุกกูจุกกูจุกอ้อมบอลกูต้องเจ้า
โอ้
แรงตกเลย
What the hell ไอ้เหี้ย สามแกเจียวตีไอ้เหี้ย
เหลือสองวัน วันนี้เราต้องทำให้ถึงยอดนะครับทุกคนไม่งั้นเราแตกกันหมด งั้นเดี๋ยวเรารอบหน้าเราไปเดาใหม่ดีกว่า เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ บางดาวอ่ะมันไปไกลไม่ได้เว้ย
เปลี่ยนบรรยากาศ
เพราะมันต้องใช้ต้นทุนด้วย อันนี้ไปได้หรือเปล่าไม่รู้
เปลี่ยนบรรยากาศ
มารอบแรกอุตส่าห์ happy เหี้ยของเต็มไปหมดเลยเออโอ้ทำถึงยอดแล้วแม่งวิ่งมาแดกไอ้เหี้ย
แตก นี่อ่ะ
ตอนนี้เงินเรามีเท่าไหร่วะเนี่ย เหลือเก้าบาทเนี่ยวอกกี้ทอก
แล้วมีเก้าไอ้เหี้ย
วอกกี้ทอกกี้ไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ยถ้ากูมีอันเดียวไอ้เหี้ย ตอนนี้ยอดเราก็คือสามบาทนะเว้ยอยู่ในตอนนี้ที่เราทำได้อะอ่ะไป
นั่นแหละครับ อืม
มาแล้ว ขอสแกนก่อนเลยแล้วกันนะ
โอ้ลิชิตเชี่ยอะไรเนี่ย
เขาสามารถสแกนจากในเครื่องได้เว้ยก็บูมว่าอ่าเช็คว่าดาวเนี่ยมีของกี่ชิ้นที่เราต้องเก็บได้
นี่เป็นรับเทรน
แล้วก็มีเงิน โอ้ มีของสิบหกชิ้นอยู่ที่ที่ แล้วก็ยอดทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาท ที่เราทำจำได้ได้นะ
โอเค อันดับแรกเลยคือกรไปแล้วแล้วก็ไปขายไปเลยเชี่ย
นั่นแหละ ไปพร้อมกันได้แหละ
งั้นแยกแยกลองลองแยกสำรวจไปก่อนก็ได้ไม่งั้น
กูตกใจเสียงอะไรวะ
เออ
อ๋อกอนอยู่นู่นนะ
มาเถอะ
กอนแอบซุ่มอยู่ตรงนู้น ไปด้วยกันก็ได้นะ
โอ้ไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบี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 สิ่งมีชีวิตบีสิ่งมีชีวิตไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อไอ้พวกนี้ไม่เป็นไร
เปิด
พวกนี้เป็นนกพิราบ
เปิด
มันไม่อันตรายกับเราถ้าเราไม่ขับเจ็ตแพ็คอ่ะ อ่า เจอทางขึ้นละ ทางนี้ อยู่ๆมันก็มีเพลงดังเหมือนไมค์คราฟขึ้นมาใช่บุ๊มได้ยินหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ได้เทปอะไรสักอย่างหนึ่งด้วย อ้าว แล้วใครอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งวะนั่นน่ะ แล้วไปเลือกทางที่ไม่ปลอดภัยวะเพื่อน
ฮะมันไม่ปลอดภัยเหรอ
ใช่ อันนี้มันสั่นอันอันนั้นมันสน
พึ่งแม่งดักทางกลับเมื่อกี้อ่ะ
อันนี้มันสั่น สั่นได้ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน นี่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 
นั่นเนี่ยมี entrance
นี่นี่
ไป แล้วเราคอนมาโดยไม่มีไฟฉาย
แอง
ไปไหนกัน
โอ้ยเชี่ยโทษ โอเค
ถ้าเจอตัวอะไรก็บอกลักษณะให้กูแล้วกันนะ กูจะได้บอกว่ามันคือตัวอะไร นี่กูมากับใครเนี่ยไอ้บูมเหรอ
ใช่
ทางนี้ตันตันตัน
ทางตันไหม
งั้นก่อนแยกอีกฝั่งหนึ่งอะดิ
ใช่
<laughs> ไอ้กอนก่อนมัน
เฮ้ยเจอกุญแจ
เออคุณคุณแจไว้คุณแจไว้เปิดไอ้พวกประตูที่มันล็อกได้นะบูมบางที
เจอกุญแจอีกแล้ว โอเค
ตัน
ห้องตัน
<laughs> ท่าวิ่งเฮ้ย ก่อน
เชื่อก่อนแม่ง
ไอ้ก่อนไอ้ก่อนวิ่งมาแบบ
แก
jump scare เฮ้ยกุญแจ
โอ้ ทางโดดข้าม ข้างบนมีอะไร
ยังยังไม่เสี่ยงแล้วกันนะ
เขาเจอไอตัว ห้องห้องเตาปฏิกรณ์แล้วเด้อเมื่อกี้
แล้วมีของให้เก็บได้ไหมล่ะ
อ๋อโอเค
ไม่มีอ่ะมีแค่เตาปฏิกรณ์อ่ะเมื่อกี้เตานิวเคลียร์ก็เลยเดินเข้ามาเลย
เฮ้ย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  หลังประตูนี้ไม่ปลอดภัย <laughs> อย่าเด้อมันมันไอเนี้ยผีผีอีแอบเว้ยเราต้องจ้องหน้ามันไว้ให้มันหนีเว้ยแต่ว่าทางหนีไฟอยู่ทางนั้น
เจอของเต็มเลย
ระวังอีแอบแล้วกันนะระวัง
ทำอีก
ไม่เปิดประตูใช่ไหมถ้าประตูฝั่งนู้นเปิดมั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 นมามองมองมันมองมันมองมันไว้มองมันไว้ทุกคน
ตู้ไหน เชี่ย
มันมาหนีหนีเถอะหนีไหมหนี
เชี่ยอะไร
หนี หนีหนี ก่อน
ฮะ
อยู่ไหม
โย มีอะไรเหรอ
บูมอ่ะ ไอ้บูมอ่ะโดนพาตัวไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้บูมโดนพาตัวไป แล้วก่อน
What the hell ตัวเชี่ยเลยวะน่ะ What the hell
ก่อนเอาไง ก่อน ไอ้บูมโดนพาตัวไปแล้วอ่ะไม่ได้ คือเขาไม่ได้ห่วงก่อนเขา
กลับเลยดีกว่าเขาว่านะ
ไปเอาเตาไปก่อนก่อนก่อนเตาอยู่ไหน ก่อนอยู่ไหน ก่อน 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 เฮียก่อนแม่งชอบเดินแหกไอ้สัตว์บูม
ไอ้เหี้ยอะไรเชี่ยอะไรเนี่ย
บูมบูมเห็นซีนหนังผีเมื่อกี้ไหม ไอ้ก่อนที่ไม่เจอเขาอีกต่อไปแล้วเนี่ย
เราจะไม่เปิดเราจะไม่เปิดใบบอกมันเราจะเงียบเอาไว้
เราจะปล่อยให้ก่อนแบบวางเวงเงี้ย ฮัลโหล บูมได้ยินไหม
อ๋อเขาเผลออ๋อเขาเผลอเขาเผลอกดนี้ผิดนี่ว่ะ
โหวตเหรอ โหวตยานเหรอ
เดี๋ยว
มึงโหวตยานเหรอบูมเอ้ยก่อนโดนทิ้งไอ้เหี้ยผีสั่งโหวตยาน
ฮะเป็นผีผีเหรอผีผีผีสั่งผีสั่งได้เหรอ
ผีสั่งได้ถ้าโหวตแล้วมันสามารถโหวตไปได้ก็ไม่ได้มองว่าโดนโหวตไง
อ๋อโอเคอ๋อไอ้อันนั้นกูนึกออกแล้วโอเครู้แล้ว
เรียบร้อย เฮ้ยแต่ก่อนกับยานเหรอวะ เอฟ ไอ้ก่อน
ก็ได้ แล้วก่อนได้เงินปะ
ไอ้ก่อน ก่อนเรียบร้อย ก่อนหลุดเปล่าไอ้ก่อนหลุดเกมเมื่อกี้ก่อนไปหลุดเกม ใช่ เชี่ยบูมอย่างเหี้ยเลยสีเมื่อกี้ สีเมื่อกี้อย่างแย่เลยแย่มากๆอ่ะบูม ไอ้บูม
อะ
อ๋ออยู่ไหนกูคิดว่าอยู่
กูอยู่นี่
คิดว่าอยู่คิดว่ามึงอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
อะไรของมึงเนี่ย
ฝนตกเว้ยต้องระวังไอ้นี่เว้ยอะไรนะหนึ่งน้ำท่วมยานสองก็คือ อ่าฟ้าผ่า
โอ้โหเชี่ยโอเค แม่งจังหวะจังจังหวะโคตร timing เลยเชี่ยบอกฟ้าผ่าผ่าทันผ่าให้ดูทันที ไอ้เชี่ย
คิวนัดกันแล้วเว้ยอ้าวแล้วกอนเพิ่งมาเหรอทำไมมันขึ้นชื่อว่ากอนมาวะ
Boss Profit วะ What the hell
แสดงว่าอยู่ขอบแล้วเราไม่ได้เกรดสี่ป่ะกูไม่เข้าใจกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
นั่นเนี่ย
หรือไม่หรือว่าแค่ไม่ตายก็ถือว่าดีแล้วอย่างเงี้ยหรอ
Deadline คือตอนนี้อ่ามันบอก deadline now
now
ตอนนี้
โอเคกูรู้แล้ว
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process.
<laughs> ก่อนแน่นๆนะบูม
โอ้
อาบูมสั่งซื้อให้หน่อยดิเอา
ภาพเดิมจากตอนที่แล้ว
เซตเหมือนเดิมเลยเอาเซตเดิมไฟฉายโปรหนึ่งแล้วก็วิทยุสอง เราควรไม่แยกกันไว้ก่อนบอกไว้ก่อน <laughs> ก่อนก่อนชอบเดินฉีกตลอดอ่ะเพราะว่าพอเดินฉีกแล้วก็แตกไปหมด
มีโปร flashlight นะ
<laughs> สรุปไอตัวเมื่อกี้ตัวอีแอบเนี่ยคือเราควรมองมันหรือไม่ควรมองแต่เขาจำได้ว่ามันจะเล็งคนหนึ่งเว้ยล็อกเป็นเป้าหมายไว้อย่างเงี้ยอืม
อ๋อโอเค
เฮ้ยทำบังเกอร์ทำบังเกอร์กันสัตว์ประหลาดวิ่งเข้าบ้านได้ยัง
<laughs> มันทำได้ด้วยเหรอวะ
ทำบังเกอร์กันสัตว์ประหลาดวิ่งเข้าบ้าน
มันทำได้ด้วยเหรอ
ลองลองดูเฮีย
ไม่มีอ่ะเฮีย
เก่าไม่การสับประหลาดไม่เท่าไหร่นะมันจะกันไม่ให้กลับเข้าบ้านด้วยไอ้เหี้ยเจ๊บูม โอเคงั้นลงจอดยานเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนะสักครู่นะ
เอาไอ้เหี้ย
โอเค
นี่บอก
ก็ถือไฟฉายเหมือนเดิม
ก่อนก่อนวิทยุไปก่อน
เออเออก่อนก่อนถือวอกกี้ทอกกี้ก็ได้เหมือนกัน ก่อนเป็นคนคุยก็ได้
ฮะแน่ใจนะเขาพูดไม่ค่อยเยอะด้วยแล้วมันใช้ไงอ่ะวอกกี้ทอกกี้
ไอ้ ระหว่างไอ้ระหว่างคุยระหว่างคุย
กดกด Q กด Q กด Q
กด Q เหรอ
แปลงอยู่ด้านหลัง
อ่าแล้วก็กดกดค้างกดเมาส์ค้างได้
ไม่เป็นไรได้อยู่ แล้วแบบเวลาคุยเวลาคุยแล้วเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆจะได้ยินปะ
ฮัลโหล
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อ๋อนี่
อ๋อโอเค
โอเคยืดอย่างเงี้ยแล้วมันมีแบตด้วยเนาะ
มีแบตมีแบต
ถ้าจะไม่ผิด
มีแบตแต่ว่าเราก็ไปชาร์จทันความจริงนะเราน่าจะตายก่อนที่แบตจะหมดอะ
มีแบตอยู่มีแบตอยู่ ก็จริง
จริงไหมล่ะ
ก็จริง
ก็จริงนะ
อ่ะ
<laughs>
เริ่มกันเลยดีกว่า
มาเปิดก่อนได้เปรียบ ไปด้วยกันหมดเลยเนาะอันนี้ไงเจอแล้วของชิ้นหนึ่ง
แล้วแต่
เอามากองไว้ข้างหน้าก่อน
ห้องนี้เหมือนจะมีของเลยแต่ว่าดูสแกนไม่มีอะไรเลย
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มีดูละ สแกนไม่เจออะไรเลยเจอแค่ปลั๊กไฟสามตา
อืม
อยู่นานๆปวดตาด้วยที่สำคัญไปเถอะไป
แสงเงามันเยอะใช่ไหม
ใช่
มาทางนี้ทางนี้
เฮ้ยมี
เอาไปวางเลยเอาไปวางเลย
มี เครื่องยนต์อยู่ สวย
มีอะไรช่องทางผ่านผลอีกแล้ว คนมีไฟนำดิตรงนั้นอ่ะ
ไหน
เอาแล้วมึงปิดขังกูทำไมวะ
โอ้ลีเฮลมืดชิบหาย
โอ้โหเหี้ย
ตรงนี้ทางตัน
ยาวจัด
ก็คือสแปมกดขี้ขวารัวๆ
ตันอยู่
ตอนเนี้ย
ตันอีกแล้ว
<laughs>
ตันชิบหายตันเยอะหาย
เจอ
อืม ไอ้ตันไม่เท่าไหร่ขอของได้ได้ไหม <laughs> อะไรอ่ะ
ข้างหน้ามีของอยู่
ไม่ใช่อ่ะอ๋อ
หรือเปล่าไม่มี
มันเปิดบอลได้อ่ะ
ตัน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 
ด้านเนี้ยด้านนี้มุมอีกด้านหนึ่งเนี่ยห้องไหนนะเอ้ยนี่นี่มีของมีมีกุญแจได้มากุญแจมาดอกหนึ่ง
ด้านซ้าย มีเครื่องยนต์อยู่
อ่าเดี๋ยวเขาถือจัดการเอง
โอเค
ไปไหนแล้วบูมบูมไปไหนแล้ว
เขาเดินเขาเดินมาสำรวจฝั่งนี้นิดหน่อย
อ๋อกระโดดเอาเหรอ
มีอะไรไหมอ่ะบูม
ไม่มีอะไรเลยฝั่งนี้เงียบมาก อ๋อ
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อโอเค นั่นดิ
เฮ้ยมีของอะไรอ่ะ
เขาขึ้นมาดูข้างบนนะเอ้ยมี มีเหมือนอะไรด้วย
โค้กโค้กโค้ก
วอลเทจอะไรสักอย่าง
เออไป อย่าจามดิตกใจคิดด้วย
ทางตันปะตัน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 
กันกลับก่อนไหมก่อนไหมของเยอะแล้ว
เออกลับกลับก่อนก็ได้ปะ
เออกลับก่อนก็ได้มั้งกลับก่อนก็ได้
กลับทางนี้ได้ปะ กลับทางนี้น่าจะได้อยู่โอเค
ไม่ได้เสียงมาเสียงเสียงเท้าอะไรพี่แบบ
เสียงเขาใครไม่รู้อะ
นั่นเดี๋ยว
ไปกันเถอะ
เฮ้ยล็อก
ลองอ้าวเขามีกุญแจ
ก็เหรอ เปิดไปมีอะไร
ได้ละ
จะเจอมอนนะ
ทางตันไม่ใช่ <laughs> สรุปนี่ล็อกเหมือนกัน
ล็อกอีกอะ
<laughs> ใครมีกุญแจอีกไหม
เฮ้ยห้องห้องห้องตันห้องตันห้องตันไม่เอาไม่เอา
โอเคโอเค
ตันโอเค
แสดงว่าเสียบกุญแจไปฟรีๆเลยสองบาท ก่อนอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อยู่ตามหลังอยู่
โอ้ยห้องไอ้นี่ห้อง
เฮ้ย ห้องปฏิกรณ์
ห้องบริกร
ก่อนก่อน
ก็ห้องตันวะ
ดึงแล้วก็รีบออกเลยไหม
ต้องต้องต้องกลับไปทางเดิมวะต้องกลับไปทางเดิมวะ
โอเคงั้นถอดก่อนถอดออกกันเลยแล้วรีบออกกัน บูมมานี่หน่อยกลับมาก่อนบูม
โอเค
บูมกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ฮะ อยู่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 
บูมอยู่ไหน
กลับมาก่อนให้
อยู่อยู่
ก่อนถอดออกมาเลยถอดมาหรือยัง เออ
ถอดมาละ
มา
ถอดมาละ
ออกมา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  ไป
เฮียละ
รีบไปกันเถอะ
ปหนึ่ง
ไม่เราเราต้องกลับไปทางเดิมเราต้องกลับไปทางเดิม
บูมนำ ไปเลย ตามมันมาอยู่ตามมันมาอยู่ <laughs> เรามาถูกทางใช่ไหม เฮ้ยโอ้
คิดว่า
บูม บูมวิ่งวิ่งบูมวิ่งบูมวิ่งแล้ววิ่ง
โอ้เชี่ย
บูมวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งไงวิ่งขึ้นไปได้ชั้นสองวิ่งวิ่งไงวิ่งขึ้นไปได้ชั้นสองไปแล้ว
มาแล้วจะสองตันจะสองตันจะสองตัน
ทำได้เหรอ กูจุกกูจุกกูจุกอ้อมกูอ้อมอ้อม
โอ้ยเชี่ยกูร่วง
killer กูอ้อม killer ไปแล้วเฮีย บอกกูทีว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อยู่อยู่อยู่ไอ้เหี้ยเราดักกระทืบกูอยู่ไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงไหนก่อน
มันอยู่ใกล้ๆเขาเลยอะตรงใดอ่ะ โอ้โยกโยกอืม
โอ้กู กู กูเห็นแล้วกูเห็นมันโยกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเราจะทำไงอ่ะ
เราก็ต้องผ่านไปให้ได้ ไปแล้ว ตันตันก่อนก่อนทางอื่นทางอื่น ไอ้บูมไปไหนแล้วตอนเนี้ย
เหี้ยแล้วมันจะตามเรามาไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรมันอาจจะได้กินใครไปแล้วสักคนหรือเปล่า
ไอ้พุงนางคามหายไปแล้ว
ไอ้บูมหายไปแล้วไอ้เหี้ย แล้วกู
เดินแบบไล่ไล่ชุดบ่ายเหี้ย
กูก็ เราไม่มีตายเหี้ย ล็อกอันนี้ล็อกอันนี้เรากลับมาทางเดิมกันก่อน ทางนี้ทางนี้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เหนื่อยเหนื่อยแป๊บหนึ่ง
ไอ้ปอนมึงมึงสว่างอยู่ดีกว่าเพื่อนมึงนำได้ไหม
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยนี่ไอ้เหี้ยกูกดวิ่งเยอะเลยเหี้ยตอนจะไป
โอ้โอ้โอ้มันโยกอยู่มันโยกอยู่ข้ามไปฝั่งนู้นก่อน มาเร็ว
โอเค
มันมีใยแมงมุมอ่ะ ปีนเอา
เขาบอกว่าห้ามเหยียบหรือเปล่านะ
ปีนมาเอาปีนเอา
แต่วันหนึ่งแม่งวิ่งตามมาไอ้เหี้ย
ขึ้นไปชั้นบนกันเถอะ
ใครเหยียบใหญ่กูไอ้เหี้ย
บูมไม่รอดแล้วเหี้ยดูส่งแล้วกูว่ามันจะตายแล้ว
ผิดทางหรือเปล่าก๊อฟ
หรอตั้งทางไหนก่อน
มาทางเนี้ยอยู่ไหนอะ
มามามาก็ได้อะ
<laughs> น่าจะตรงนี้นะถ้าจำไม่ผิดเพราะเมื่อกี้เราเหมือนมาตรงนี้
โอเค
แล้วก็ตรงไหนวะตรงนี้เปล่าวะ
ไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ตาลดิเหี้ย
ตาบอด ตัน ทางนี้เปล่า
นี่มีท่อมึงมีท่อ ตาลดิเหี้ย <laughs> อีกฝั่งหนึ่ง
เหี้ยแมงมุมวิ่งมาคือเราตายเลยนะไอ้เหี้ย
วิ่งก่อนวิ่ง ตอนนี้มาดูก่อนว่าระหว่างเราแมงมุมจะฆ่าเรากับเรากลายเป็นเรากลายเป็นซอมบี้นะ ซอมบี้ล้างสีนะอันไหนจะเร็วกัน ตรงนี้ก่อนโอ้ยกูตกใจมึงไอสัตว์
เดี๋ยวนะทางออก
ตัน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 
ตัน
ตอนนี้กูหวังพึ่งให้โชคดีเราไปเจอทางที่ดีอ่ะก่อนทางออกก็ก่อนทางออกทางออกทางออกกูเจอทางออกแล้ว
โอเคกำลังไป
เร็วๆ โอ้โหของเยอะมากก่อนไปหนึ่งนะ
ไอ้เนี่ย
ขนของมา โอเคขนของแพงไปก่อนรังสีหมดละ
เหมือนหรือยัง เหมือนแล้วเนาะ
ใช่ค่อยกลับมาเอาของที่เหลือ
โอเคเดี๋ยวโยนแถวไว้บันไดแล้วกัน
ได้
จะได้กลับมาง่ายๆ
เดี๋ยวกูส่งของถึงไอ้นี่เลยกันถึงฐานเลย
ระหว่างนี้เราเงียบๆไหมเจอไอ้ตัวกี้
เออไม่แน่ใจเหมือนกัน ก่อน มันใช่ไหม ประเด็นนะ อุ้ยพื้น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 ก่อนพื้น
ฮะ อะไรอ่ะ
มันเป็นหนอนเว้ยหนอนที่อยู่ในพื้นเว้ย
อ๋อ
ไม่ทันเรานั่งลงไปแล้วก็โดนสวบขึ้นมาเลย ไม่
เลย